และวันนี้ค่ะเน้งยืนอยู่ข้างๆ CLA 250 AMG นะคะ ตัวท็อปสุด Top of the Line แรงแรง211 แรงม้า เรียกได้ว่าแรงม้าเท่า E 250 คูปเกือบ 4 ล้านนะทุกคน เส้นสายตั้งแต่เสา A เสา C เชื่อมต่อมาหากับบั้นท้ายที่งอนงามแสนเซ็กซี่นะคะ แล้วยิ่งเวลาสตาร์ทรถเปิดไฟท้ายนะทุกคน เส้นไฟ LED เนี่ยมันจะเป็นเส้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 นแล้วมีความแบบโค้งฟืบขึ้นมามุมเนี้ยสวยเซ็กซี่มาก บั้นท้ายคู่นี้นี่คือเซ็กซี่สุดๆนะคะ ภายในที่เป็น AMG Sport Design พวงมาลัยรุ่นใหม่นะคะ ไม่ใช้กันหลายโฉมมาก ไม่ว่าจะเป็น C-Class W205 E-Class 212 ใดๆนะคะ ก็จะนิยมใช้พวงมาลัยใน pattern ใหม่นี้นะคะ สวัสดีค่ะแฟนเพจ Benz Motor Mall ที่รักมาก ๆ ทุก ๆ คนเลยนะคะ เรียกได้ว่านะพวกเราอ่ะถือเป็น mission เลยนะ ที่จะต้องเฟ้นหารถสวย ๆ ราคาดี ๆ ใน budget ทุก ๆ budget นะคะ มาให้กับทุกคนนะคะ และวันนี้ค่ะเน้งยืนอยู่ข้าง ๆ CLA 250 AMG นะคะ ตัวท็อปสุด Top of the Line แรงแรง211 แรงม้า เรียกได้ว่าแรงม้าเท่า E 250 คูปเกือบ 4 ล้านนะทุกคน แต่คันนี้ใหม่กริบกริบใหม่แค่ 60,000 เราขายเพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้นค่ะ แค่ชุดแต่ง AMG ก็เกินคุ้มแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้เนจะทำมาทุกคนนะคะ พาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับเจ้ารถสปอร์ตคูป4 ประตูอย่าง CLA 250 AMG กันค่ะ สำหรับเจ้ารถ CLA นะคะทุกคนบอกเลยว่าหลายคนพอเห็นว่าเขาเป็นรถ 4 ประตูเนี่ยก็จะคิดว่าเขาเนี่ยเป็นรถเก๋งนะคะ เหมือนซีดาน เหมือน C Class E Class นะคะ แต่เน้งบอกเลยค่ะว่าเขาไม่ใช่ค่ะทุกคน เพราะเขาอยู่ใน Product Line ที่เป็นคูเป้หรือคูปอยู่กับพวก CLS อยู่กับ C Coupe อยู่กับ E Coupe นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นบอกเลยค่ะว่าเส้นสายของเขาคือมีความ sporty มากเวอร์นะคะ ตั้งแต่ข้างหน้ายันข้างหลังเนี่ยแทบจะไม่เห็นเส้นตรงหรือหักเหลี่ยมเลยแม้แต่เส้นเดียวค่ะ เพราะทุกเส้นเนี่ยเป็นเส้นโค้งมนที่เรียกว่าเชื่อมโยงกันไปนะคะอย่างมีรสนิยมมากๆ เพราะแนวคิดการออกแบบของ CLA เนี่ยเขาคิดมาเลยว่าออกแบบเบนซ์อย่างไรให้คนต้องเหลียวตามเวลาขับผ่าน อันนี้คือแนวคิดของ CLA จริง ๆ ที่เน้งไม่ได้make up ขึ้นมานะคะ นอกจากนั้นนะคะตัว CLA เนี่ย 250 เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อเอาใจ โอ้โห ลูกค้าขนาดนี้เลยนะคะ คนรุ่นใหม่กันมาก ๆ นะคะ เพราะว่ามาทั้งชุดแต่งคือต้องเต็ม AMG ต้องเห็นชัดๆนะคะ ล้อแม็กต้องสวย แล้ว silhouette คือมองผ่านอะแค่หางตารู้เลยคันนี้คือ CLA แน่นอนค่ะ เส้นสายตั้งแต่เสา A เสา C เชื่อมต่อมาหากับบั้นท้ายที่งอนงามแสนเซ็กซี่นะคะ แล้วยิ่งเวลาสตาร์ทรถเปิดไฟท้ายนะทุกคน เส้นไฟ LED เนี่ยมันจะเป็นเส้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 นแล้วมีความแบบโค้งฟืบขึ้นมามุมเนี้ยสวยเซ็กซี่มาก บั้นท้ายคู่นี้นี่คือเซ็กซี่สุดๆนะคะ เราเปิดฝาท้ายใส่ของได้ฟินๆเลยทุกคนแบบ โอ้โห ใส่เข้าไปเลยค่ะ ใครใครใส่เยอะแค่ไหนก็ใส่กันเข้าไปเลยนะคะ และด้านท้ายนะสำหรับอุปกรณ์อำนวยความสะดวกอย่างกล้องถอยหลัง reversing camera ก็ใส่มาให้ครบมากๆ บอกแล้วนะคะ เขามาเอาใจคนรุ่นใหม่อย่างแท้ true เลยสำหรับ Mercedes CLA นะคะ เปิดรถกันมาดีกว่านะคะ ก็จะเห็นความสปอร์ตอย่างแท้จริงนะ ใครจะไม่เชื่อเองนะว่า CLA เนี่ยเขาอยู่ใน product line กับC Coupe E Coupe CLS นะ เขาไม่ได้อยู่ใน line C Class นะ จะเชื่อไม่เชื่อต้องเปิดดูข้างในก่อนค่ะ ดูรูปทรงเบาะเขาซะก่อน เส้นสายของความสปอร์ต ไล่เรียงมาตั้งแต่ด้านบนยันด้านล่าง ดูหนัง Alcantara นะคะ ขนนุ่มๆ ขนเตี้ยๆ แน่นๆ นะคะ ที่ทำให้เราเนี่ยเวลานั่งเนี่ยไม่ต้องโคลงเคลง ไม่ต้องลื่น เป็นการเพิ่ม friction ระหว่างตัวเรากับตัวเบาะนั่นเอง แล้วตัดด้วยด้ายสีแดงคือแบบสวยมากนะคะ ด้านข้างแผงประตูก็เป็นหนัง Alcantara เย็บด้ายสีแดงเช่นเดียวกัน คราวนี้เดี๋ยวจะพาไปดูออปชันเลิศๆกันข้างในเลยค่ะ ทุกคนคะในงบประมาณ 1.19 ล้าน ในการที่คุณสามารถผ่อนเดือนหนึ่งเนี่ยสบายๆ 20,000 กว่าบาทเนี่ย ลองมองขึ้นไปด้านบนสิคะ แค่หลังคาแก้วบานเนี่ยก็คุ้มที่จะซื้อแล้วล่ะค่ะ บรรยากาศดีมากๆกับความเป็นหลังคาแก้ว Panoramic Roof แล้วอย่ามองลงมาเลยนะ เดี๋ยวจะอดใจไม่โอนเงินไม่ไหวนะคะ ภายในที่เป็น AMG Sport Design พวงมาลัยรุ่นใหม่นะคะไม่ใช้กันหลายโฉมมาก ไม่ว่าจะเป็น C-Class W205 E-Class 212 ใดๆนะคะ ก็จะนิยมใช้พวงมาลัยใน pattern ใหม่นี้นะคะ หนัง Nappa เนียนๆ นุ่มๆ ตัดไปด้วยด้ายสีแดง แล้วมีความเป็น multifunction นะคะ ควบคุมสิ่งต่างๆ ภายในรถได้อย่างสบาย shift เกียร์แบบ Tiptronic ก็ได้นะคะ ตัวจอกลางใดๆ ก็มีมาครบ เชื่อมต่อกับมือถือเรานะคะ ผ่านบลูทูธได้อย่าง seamless เรียกได้ว่าประสบการณ์ที่มอบให้เนี่ยคือดีมากๆ นอกจากนั้นเครื่องยนต์ของเขาค่ะทุกคน เป็นเบนซินนะคะ 2,000 ซีซีที่ผสานกับเทอร์โบนั่นเองนะคะ ซึ่งผสานกับเทอร์โบแล้วยังไงให้ boost ที่แบบถึงใจมากๆ ซีซีไม่ต้องเยอะเกินไปหรอกค่ะ แต่ว่ามี boost เทอร์โบมาช่วยนะคะทำให้แรงม้าเขามากอลังถึง 211 แรงม้า และทำงานร่วมกันกับเกียร์ 7 speed ของ Mercedes-Benz เรียกได้ว่าขับไปนะคะ แรงนุ่มแน่นให้อารมณ์รถยุโรปตามสไตล์ของ Mercedes-Benz แน่นอนค่ะ ด้านหลังของ CLA นะคะก็จะสามารถนั่งได้ถึง 3 คน หรือจะนั่ง 2 คนแล้วเอาตรงกลางเนี่ยมาเป็น armrest เป็นที่วางแขนแบบนี้ก็ได้ มองผ่านด้านหน้าไปได้เลย เพราะว่าเบาะเขาเก๋มากๆ นี่คือมีรูเจาะแบบนี้มาด้วยนะคะ นอกจากนั้นคือ 3 คนนี่ก็คือนั่งได้เต็มๆ สบายๆเลยถามว่าในส่วนของ Space นะคะ อาจจะไม่ได้ใหญ่กว้างขวางเท่าพวก C Class ค่ะ แต่ว่า ด้วยรูปทรงสปอร์ตของเขาอะหลังคาเขาที่มันโค้งมนลงมานะคะ ก็โอเคนะรับได้เน้งมีความสูง 165 นะคะ ก็สามารถที่จะนั่งได้โดยที่ศีรษะเนี่ยยังไม่ชนนั่นเอง แล้วก็ยังรู้สึกถึงความโปร่งสบาย สามารถที่จะนั่งได้ทุกๆวันเป็น everyday car ได้เลยค่ะ เป็นเจ้าของ Benz Sport รุ่นท็อปสุดคันนี้ได้นะคะ ในราคาเพียงแค่ 1,190,000 บาทเท่านั้น พร้อมด้วยแพ็กเกจของแถมอลังอลังจาก Benz Motor Mall ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องถึง 1 ปี 2 ครั้ง สปาภายนอก สปาภายใน เคลือบแก้ว Crystal Glass Coat ถึง 2 ปี 4 ครั้ง รวมถึงช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงทั่วประเทศอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าซื้อแล้วสบายใจนะคะ มีคนดูแลหลังการขายนะคะ และมั่นใจเลยว่ารถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมอย่างแน่นอน เพราะเราคัดเลือกมาให้คุณแล้วนั่นเองค่ะ สอบถามได้เลยที่ 0929245641 หรือ add ไลน์เข้ามานะคะ ที่เครื่องหมายแอดและตามด้วยชื่อโชว์รูม Benz Motor Mall หรือคลิกที่ลิงก์ที่ใส่ไว้ให้ด้านล่างได้เลย แล้วรถสวยๆ เลิศๆ แบบนี้ไปเร็วแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดอยากจองให้ทัน กดเข้าร่วมกลุ่ม Open Chat ได้เลยนะคะ อัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนไลฟ์สดนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรมาสอบถาม หรือว่าไลน์มาคุยกันได้เลยนะคะ หรือว่าสามารถเข้าไปชมรายละเอียดรถคันอื่น ๆ ได้ที่เว็บไซต์ของเราทางด้านนี้เลยค่ะ หากว่าชอบชมรีวิวรถยนต์พรีเมียมของเน้งนะคะ ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด subscribe นะคะตรงนี้เลยนะคะ กดไลค์ให้เน้งด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเน้งมีการอัปโหลดวิดีโอใหม่ๆนั่นเองค่ะ แล้วอย่าลืมชมวิดีโอทางด้านนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ